ส่วนละครที่นิยมสูงสุด
ก็แน่นอนจะต้องเป็นเรื่องนี้นะคะ ทองเนื้อเก้านะคะเพราะว่ามีตัวแทนของวันเฉลิมขึ้นไปรับรางวัลพร้อมกันหมดเลยทั้ง
นี่สามหนุ่มเข้าไป
สี่รุ่น
สี่รุ่นน่ารักมาก
ดูน้องเมลิกนั่นน่ะ ถือไม้ตลอด
เออนำใช่นำโดยหนุ่ม James Jirayu นะคะน้องยอดยงศิลป์น้องแม็กณัฐพัฒน์และก็น้องเมลิก
อืม อืม
และยังได้รับรางวัล Top Fever บุคคลที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากบทวันเฉลิมอีกด้วยค่ะ
อืม และแน่นอน เจมส์จีนี่มีพิเศษใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็จะได้รับรางวัล Drama King Fever นะคะนักแสดงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดด้วยอีกหนึ่งรางวัลเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งสี่ก่อนนะคะ
อ่า
รุ่นเลยของวันเฉลิมวันนี้ด้วยก็มารับรางวัล Top Fever ครับ ใช่แล้วกับละครทองเนื้อเก้า
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณอาปาแดงด้วยนะครับ
ดูซนดีครับ
ที่ให้โอกาสผมได้ไปเล่นละครทองเนื้อเก้าครับ
ก็มีคุณชายรักเล่ครับจบไปแล้ว แล้วก็มีดาวเคียงเดือน แล้วก็มีหนังภาพยนตร์ครับตุ๊กแกรักแป้งมาก แล้วก็มีเข้ามาอีกสองเรื่องครับ เอ่อกลกิมโนครับกับเทพบุตรสุดเวหา
แทบจะรับงานกันไม่หวานไม่ไหวแล้ว
นี่นี่นี่ฟังคนนี้หน่อย เอ็นดูไหม
ก็เหมือนบ้าน
ไม่ เล่นละครเรื่องอะไรอยู่ครับ
ขอบคุณนะมึงพ่อบ้าน อันจริงนะโม
พูดอะไร
คือพูดก็บุญแล้วเมลิกอะ
เลยอ่ะ